มาต่อกันในเรื่องการเงินเลยค่ะเป็นอย่างไร น้องปลาค่ะการเงินในเดือนนี้ใช้เยอะนะ <laughs> เยอะจริงๆด้วยอ่ะเปิดมาเป็น8ดาบค่ะใช้เยอะจริงนะพิมบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่รายจ่ายเยอะมากเดือนมรณะแบบนี้รายจ่ายเยอะเพราะ8ดาบบ่งบอกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่คุณพยายามเปิดตาออกมาก่อนนะ8ดาบที่ว่าเนี่ยเขาตั้งอยู่ข้างนอกไม่มีอะไรทิ่มแทงมาที่คุณเลยต่อให้มีรายจ่ายเยอะแค่ไหนจ่ายไปเถอะนะไม่มีอะไรเสียเปิดตาออกมาแกะมือออกมารู้เลยว่าดาบเนี่ยเขาตั้งอยู่โดยรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายที่เยอะมันเป็นรายจ่ายที่เราสมควรจ่ายบางจังหวะเราต้องจ่ายในเวลานี้ก็จ่ายออกไปถ้าเรามีที่จะจ่ายเราจ่ายเลยอย่าไปเลี้ยงไข้เดี๋ยวมันจะจ่ายเยอะกว่าเดิมนะคะอีกใบหนึ่งมาเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะพุ่งแล้วก็ทะยานไปข้างหน้าควบอย่างไวเลยเพราะฉะนั้นขาเข้าเนี่ยนะถือว่าเด่น ขาเข้าก็ถือว่าดีปกติไม่ได้มีอะไรเสียเงินที่คาดหวังจะได้ก็คือได้เงินที่รู้สึกว่ามันจะต้องได้คือได้ตามแผนแน่นอนแต่แค่เดือนนี้รายจ่ายเยอะแล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหบางคนนะรับมา10เนี่ยจ่ายไป9รู้สึกใจหายแต่ต้องจ่ายก็คือต้องจ่ายเดือนหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรการเงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็มาค่ะนะคะ